ครับตอนนี้ผมกะนะครับ มาที่จังหวัดสารคามนะครับ
บ้านค่ายตะกร้อบ้านค่ายตะกร้อ
ปานค่ายตะกร้อ
ค่ายตะกร้อท่าขอนยาง
นำทีมโดยพอ
ทรงศักดิ์พุทธราวงศ์เออมาแฟนคลับ
ครับ
นี่โค้ดไงโค้ดไงครับโค้ดไง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โค้ดไงอาจารย์สกุลชัยดับโศก
สวัสดีครับ ครับผมก็โอกาส
วันนี้มาเยี่ยม
โอ
ครับ
้มีโอกาสได้เจอครับ
เป็น วาสนาดีของผมคือกันแล้วเนาะ
มาเด็กๆทั้งหมดแถวตรง
นะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ไงเขาในอนาคต
ครับ อืม
บ่แม่นเฮ็ดบนผาป่าเด้
ครับ ยินดียินดีครับ
พอดีมากับไผเนี่ย
มาครับ
ยายยายสอน
ยายสอนครับผม
ยายสอนเฮ็ดมาได้
โอ้ยอดเลยครับ
ครับกำลังฝึกซ้อมกันอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมเพื่อที่จะไปชิงแชมป์ประเทศไทยอยู่เชียงใหม่ครับผม
ครับผม อ่ากำหนดเดือนใดครับ
กำหนดเดินทางวันที่ 28 เมษาครับ
โอ้
เฮาเป็นตัวแทนคือเฮาได้แชมป์ภาคอีสาน
อืมผม
ครับเราก็เป็นตัวแทนไปชิงแชมป์
ครับ
ไปเขาลูกน้ำเพลินได้ไหม
ประเทศไทยคือ
ครับผม
มามามาทั่วประเทศครับ อยู่เชียงใหม่ครับผม
ครับมีมีถ่ายทอดอยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
มีถ่ายทอดอยู่แล้วครับผม
ครับครับผมจังไดพี่น้องก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยครับ เด้อผมก็ติดตามอยู่เด้นี่
อ่า
นะครับเออโอ้พอเฮา
โอ้
อ่าเดี๋ยวเด็กๆซ้อมซ้อมเตะซะหน่อยนะครับ
ครับผม
อ่า ไปเลยสนาม
โทษโทษโทษ
เอาโชว์ให้พี่น้องแฟนครับ เป็นเขาเอิ้นว่าให้กำลังใจเนาะอ่า ศักยภาพนะครับ เป็นตัวแทนของภาคอีสานเลยเนาะ
แม่นครับผมเป็นตัวแทนของเขตซี
ครับผมโอ้เกียรติซีนะครับผมแข่งระดับประเทศเลย
ครับ ระดับประเทศเลยอยู่เชียงใหม่ครับผม
ครับ ครับผมแล้วกัน
ครับวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่เก้านะครับ
อนาครับครับ
ฝากพี่ๆซอยเชียร์นะครับ อีสานบ้านเฮาครับผม
ครับผมอนาคตกะทีมชาติแท้นะครับอ่า
อ่า ก็เมื่อวันที่ยี่สิบเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนมีนาก็รุ่นพี่ในค่ายโดนเรียกเก็บตัวทีมชาติชุดใหญ่แล้วครับ
ครับ โอ้ครับตกใจเบิดโดนเรียกเก็บตัว
สองคนครับสองคนครับ
โอ้สวัสดีครับ ดีใจน้ำครับ ดีใจน้ำครับ โอ้มีแตาพูด
ไปชมเตะเลยเอาเลย
เอาเลยล่ะเอา
สวัสดีครับ
ครับอืมยายสอนครับ
ยายสอนยายฉายาไม่ไปยายสอนไม่กระแดนที่ไหนก่อน
นโยบายค่ายเฮ้าอีฝ่ายครับ นโยบายค่ายเฮ้าคือ เอาเด็กน้อยที่พ่อแม่แยกข้าง ครับนโยบายของค่ายเลยนะครับพ่อแม่แยกข้าง
อ๋อ
หรือพ่อแม่ไปเฮ็ดงานอยุงเทพ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ ที่อยู่กับยาย
ครับ
เขาก็เลยเอามาเลี้ยงในลักษณะของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ครับผมเด็กน้อยก็จะมีหมู
อื ม
มีกบ มีปลา มีเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงครับท่านผอทรงศักดิ์มิทวงศ์เพิ่นออกแนวทางแบบนี้ครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
แล้วก็เสริม
เอาก็ได้เด็กน้อยที่พ่อแม่ส่วนมากที่บ่ค่อยอยู่นํ
ครับ
ครับ
แต่ก็
เอากีฬาเป็นสื่อครับ เป็นสื่อนำทางต่อจบม
ครับ
.6 กามีหมองมหาลัยมารับต่อครับ
ดีครับ
อ่า
เอา เอา เอากีฬาเป็นเส้นทางแบบเนาะให้
อ่าใช่ครับเอาเอากีฬาเอากีฬาห่างไกลยาเสพติดนํ
ฝึกความเข้มแข็งเนาะ ครับผม
ครับพอเขาสิพักกันอยู่น้ำกันครับ ตอนนี้มีอยู่สามสิบเก้าคนครับ
โอ้ ครับอาจารย์
พักพักน้ำกันเลี้ยงดูกินครับเฮ็ดกับเขาวกินเอง
ครับ
ครับปรุงแต่งอาหารเองทุกอย่าง
อ๋อปลูก
ครับผม
อ่า ปลูกนั่นเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เฮ็ดเองพร้อม
เฮ็ดเองครับ มีผักมีกบมีอย่างทุกอย่างปลูกปลูกทุกอย่าง
ผักอยู่ในโรงเรียนบ่อาจารย์
ครับพักอยู่นี่นะครับพักสุ่มอยู่โรงเรียนเลยค้รับ
โอ คือ
นอนน้ำกันเด็กทุกคนนี่นอนน้ำกันเบิดทุกคน
อยู่แบบ
ครับ
ครับผม
พ่อแม่ก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพไป
ครับ
ครับผม
เอาพี่น้องครับเบิ่ง
เอาไปใช้ไหม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
โอ้
ถ่ายรูปคนดังนะ
ทีมงานทีมงาน สวัสดีครับ
ครับครับครับ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนนะ
ทีนี้ผลงานการแสดงครับตอนนี้ครับกับแฟนคลับอาจารย์นะครับ คุณครูนะครับ มาขอถ่ายรูปน้ำนะครับอืมบรรยากาศแล้วก็มี
เอา
มาพอ
เอาเลยเอาเลย
นักกีฬาซ้อมอยู่นะครับ นี่ครับท่าน
โอ้ยหน้ากับบ่ล่างเนาะ
ผอทรงศักดิ์ครับนี่ผอทรงว่าซั่นนะครับ
ครับ
โทษนะครับผอครับเมียเมียผอซื้อแอลบ่ครับ
ครับ บ่ครับวันนี้แม่ผมบ่ได้ซื้อแอลครับแม่ผมเป็นคนตาหักครับ
โอ้แต่ว่า
อืม
ส่วนมากเขาเอิ้นผอนะผัวเอียว
เออผมหูทันครับ ผมหูทันผมหูทันครับ
นี่ครับบรรยากาศข่าวแรงครับ
การข่าวเลย
กินข้าวกับอาจารย์แล้วก็สิไปขึ้นห้าน พี่น้องสามทุ่มมื้อนี้
น่าเตือนได้
ในใน
งานบอลรุ่นครับ
เดี๋ยวนะ
อ่าเติมได้นะครับเติมได้
เออ
ไปไปสนามฟุตบอลเอา
มีเสีย
ครับ
ลูกโลก
หลังจาก
ถ่ายถ่ายรูปกับ
เอา
สนามตะกร้อบัดนี้ไปสนามฟุตบอลอ่า
คนดังไว้
อ่าลูกตบแม่ลูกตบแม่
เอ่อตัวจัง
ช่วยจังไงบ่ช่วยจังไงบ่เดี๋ยวเค้กฮัดสันให้
ว่า
ครับ
ตบตบจังไหนฝ่ายตบบ่เป็น
อ๋อนี่ไปเสิร์ฟใช่ไหม
ใช่ เขาเป็นตัวเสิร์ฟไปเข้าไป
เอาเอาเอามาไหมคุณนายมาไหม
ให้แล้วครับ วิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งน้ำแน่ได้ย่าเด้อ
ได้ได้
มามามาอ่าคุณนายอยู่ใกล้คนดังคนดังกับ
อันนี้ครับเป็นการเอ่อถ่ายรูปหมู่นะครับอ่าสมาคมตะกร้อนะครับ
ครับพอออยพาไปเบิ่งหยังก่อน
นี่ไปเบิ้งหม่องพักนักกีฬาเบื้องหลังของทีมชาติ
พอ พอยิงย่องช็อตบัวงาม
สิทธิพรสุนทรพจน์
โอ้เตี๋ย
สิทธิวันสุนทรพจน์อันใดเอาเบิด
เมอ
เฮ้ย
เมอ
เนาะ
เลี้ยงไก่ตีพร้อมด้วยครับเด็กน้อย
โอ
เออนั่น้แล้ว
ย
ครับจะเอาไว้ถ้าคลายเครียดครับ
อืม
เวลาเราซ้อมหนักๆครับ
บ่กล้าไปเด้
แม่นแม่นแม่นครับ
ครับบ่กล้าไป
ไปยังอะ
ไก่สิตีเลี้ยงไก่ตี
ได้อยู่ได้อยู่ฮะอันอันอันนี้โรงเรียนอันนี่บอกท่าขอนยางยังยังยังอยู่บ่
นี่รถรถตู้เขาน้ำกลนเลยน่ะ
แมนแมนแมนเอาแล้วคือขี่รถน้ำมาเศร้าเหรอ
พี่ซัก พี่เราหิวเข่าวเลยน่ะ
ผู้ใด
ใช่เฮ้ย
เออท็อปไลน์ท็อปไลน์อ่าต้องสปอนเซอร์จากนายห้างท็อปไลน์
เออต้องมาช่วยนะเนี่ย
มิวสิกแล้วนี่
เบื้องหลังทีมชาติเนี่ย
บอกแม่
เบื้องหลังทีมชาติภูตะวันโสภา
เออเบื้องหลังทีมชาติเนี่ยนะ
เออทีมชาตินี่อะไรยุเป็นแท็กซี่นะครับนี่
ครับผม อ่า แข่งวันที่เท่าไหร่ก่อนอาจารย์
ไอแข่งหนึ่งถึงสิบพฤษภาครับ
เอาซ้ำนี่แหละบ่กล้าบ่กล้า
หนึ่งถึงสิบพฤษภา
กีฬานักเรียนนักศึกษา
พาออกอากาศไปเลย
ไม่เป็นหยัง
ครับระดับประเทศครับ
เออ
หนึ่งถึงสิบ
ไปอยู่ที่แล้วเนาะก็เลี้ยงไก่พักน้ำกัน
ครับผม
อืม
อยู่นี่แบบอยู่นี่แล้วก็มีมีบ้านสวนอยู่พุ่นน้ำครับมีเลี้ยง
ไก
เออ ปลูกนั่นปลูกนี่ไป
ไก่เลี้ยงหมูเลี้ยง เลี้ยงปลาครับอยู่พุ่น
นี่เราผู้ชายอยู่น้ำกันบ่ได้เว้าหยังกันยาก
ครับตอนนี้ก็อยู่แบบนี้แหละครับ
อยู่มอมอแม่แม่
ว่า
เว้าหน่อยตัว
แต่มีแบบที่สอนมาอยู่กับวิกแตกเถอะเว้ย
ง่ายเลย
ป้าดลูกม่วงพันเบาป่ะเนี่ย
อยากเด้อ
เป่ายังไง
ไปไปยกเบิ่งแหน่ยาย
เก็บไปหลายหน่วยนานอยู่ได้เนี่ย
โอ้ยพันเบาเป็นปุ่มปุ่มสิ
เอาเอาเอา
เอ้าบ่แม่น
นี่แหละ
ม่วงน้อยบ้านเฮาบ่
บ่พันเบามองหน่อยบ่เป็นปุ่มสิ
เนี่ยเป็นกระท่อมเป็นกระท่อมพี่น้อง
แมนครับเป็น
เป็นกระท่อมเป็นกระท่อมอยู่นี่เอาเนี่ย
ม่วงพันเบาพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะ
เอาเอาอยังออกมันคือเป็นเป็นแบบ
เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่
ก็ ตำรวจเพิ่นบ่ว่าหยังติ
ครับผม
ไปยัง
บ่บ่ไอ้บ่ได้เอาไปสูบที่จะต้มกินนี่คือ
อันนี้ก็หมองพักเด็กหน่อยครับให้นอน
สี่ครึ่งสี่
หมองซุ่มรถสี่หาคนครับพอพอดีข้างในมั้นอัด
โอ
นี่ข้าทำไมไม่อยู่อยู่ตรงโน้น
กัน
ครับ อืม
นี่จะพาไป
อันนี้เป็นน้อง
เจอเด็กๆสร้างแรงบันดาลใจ
เดี๋ยวนี้มีค่ายเฮามีทีมชาติชุดใหญ่อยู่สองคนครับ
ผู้ใดเนี่ยครับผู้ใด
ครับ พี่กฤษณพงศ์ครับนนทโคตรแล้วก็น้องภูตะวันโสภาครับตอนนี้ติดทีมชาติชุดใหญ่อยู่ตอนนี้ครับ
ฟุตบอลจุดสุดท้าย
เพิ่งติดบ่ครับ
ครับผม
ร้อยห้าสิบ
ติดต่อเวลาสองคนครับตอนนี้
เข้าไปแล้วใหม่ๆเลยบ่สองคนบ่
ร้อย
ครับผม
ถนนมันนิดเดียว
โอ้ เอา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 
นี่ครับก็นอนแบบนี้แหละครับ
ทำไมไม่บอกเขาว่าใครมา
อันนี้ก็ซุ่มภูตะวันครับเนี่ย
เพิ่นก็อยู่จังซี่ล่ะแม่นบ่
ครับผม
อ๋อเบื้องหลังของทีมชาติ
ครับ
ซ้ำฝนไก่ตัวนี้
ครับผม
ฝนไก่โอ้ขอท่าขอท่า
เอ่อ
อ่าอ่า
รับปากนี่นั่นไปเนี่ยไหม
ใช่ครับ
สปอนเซอร์ไงพระเอกไงไหม
สปอนเซอร์ใหญ่พุ่นเด้
ตอบไล่
ท็อปไลน์
ตอบไล่ป้าจับไปไปไปให้กำลังใจตะกร้อ
อ่า นะครับ
ครับผม
เอ้ยฟุตบอล
ให้กำลังใจกัน
ออกมาฟุตบอลนิดนึงแล้วเราไปทานข้าว
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
การเจียวฮอนบ่
ได้ก็ได้ครับ
อืม
เออเจียวฮอนเนี่ยไปไปให้กินไปฮอน
ได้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 ครับ
ย่านบ่ทัน
อืม
มันจะกินได้บ่ล่ะ
ขึ้นช่องรอบมือนี่
แช่เย็นได้บ่
เออ
เอาละครับ
ครับผม เด็กน้อยกำลัง
ไปไปไปใส่แย่ต่อไปนี่
กำลังซ้อมเลยเมื่อกี้อะไปเบิ่งตะกร้อแล้วบานมาเบิ่งให้กำลังใจ
อ่า อ่า
อ่านักฟุตบอล
ครับ
ตัวน้อยๆครับนี่
เออ
อันนี้
ฝึกทักษะเนี่ยมีมีครูมีโค้ช
ทีมทีมทีมโรงเรียน
เออ ของโรงเรียนเลยบ่ครับ
ครับของโรงเรียนครับ
มีมีแข่งอ่ะ
ระดับ
ครับ
ตำบลระดับภาคอำเภอ
ของวัดก็สิหลวงพ่อเราก็สิมาฝึกเต้น
แม่น
นี่แหละ
ฝึกกัน <laughs> เต้นแล้วเนาะ
ไก่เต่านะครับโอ้น่ะเพิ่นตัดหญ้าอืม
ไปเจ้า ครับ
เป็นหยังเขาคือว่าปลูกอันมะม่วงบักพร้าวใส่สนามเลยครับ เนาะ
ย่านย่านได้กินครับ
งานได้กิน
ย่านได้กิน
โอ้สุดพอจะเป็นนักเรียนเด้พี่น้องเลย
เนี่ย
โอ้ย ของเขาเตะมันไม่แต่ดินตัว
กำลังขาเนี่ยฝึกกำลังขา
อะ
ครับ
ปั่นจักรยานกลางอากาศ
พูดอ่ะ
แม่น
โอ้เนี่ยเด้ทีมชาติเด้อยู่เนี่ย
อาจเป็นไปได้
เอ
นี่ครับตรงนี้ครับ
อ
ครับ
เขาเรียกว่า เอ่อช้างเผือกในป่า
อืม
ครับ
เออเข้ามาหาคนพบ
โอ้
โอ้ยได้กินตัดหญ้าเนาะ
หอมหอมหยา
อืม
อย่าเป็นจิ้งหรีดเลยวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ
วันนี้พาปล่อยไฟมาได้พรมายามลูกน้อง
มาให้กำลังใจครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ
ถ้าน้องหักสองคน
ครับพอดี
ของพอมายาม
จ้า
มางานคอนเสิร์ต
เอ้าบ่หัวจักแล้วติเราบ่ดังตินี่
อ้าวอ้าวนี่
หัวจักอยู่บ่
โอ้โหคนละรุ่น
ติ
คนละรุ่น
คนละรุ่น
รุ่นผมได้ครอบครัวเพิ่นแล้ว
รุ่นนี้ รุ่นรุ่นนี้กะ
ติ
ยี่สิบกว่า
แม่สิเว้าให้ฟัง
ติ
เออ
เนี่ยรุ่นนี้แม่นที่บอก
อันลุงปล่อยฝ่ายเด้อ
ที่จริง ครับ อายุเจ็ดสิบปีแล้ว
ว้าย
ไปติ
บ่ทันฮอดเออ
เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปกับลูกกับหลาน
บ่ บ่ทันได้เงินผู้เฒ่าอยู่
ครับ
อ่า
โอเค เอาอีกอยู่บ่
พอไปนำ
เอ่อทีมใหญ่เข้าไปใส่ไหมทีมใหญ่เข้าทีมใหญ่เข้าไปใส่
มื่อนี้พักครับ
โอเคเอ่อ
ตัดหญ้าครับ
ครับ
อันนี้เป็นวิดีโออยู่นะครับ อ่า ต่อไปภาพนิ่งนะครับ